นิทานเรื่องพลังของคมพาคินกับความลับแห่งเลขยกกำลังในหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งมีเด็กชายคนหนึ่งชื่อว่าคมพาคินเขาเป็นคนช่างสังเกตชอบคำนวณและถามคำถามแปลกๆเช่นถ้าวันนี้ปลูกต้นถั่วหนึ่งต้นแล้วพรุ่งน,นี้มันแตกยอดได้อีกสองต้นแล้วมะรืนนี้แต่ละต้นก็แตกเพิ่มอีกสองต้นแบบนี้อีกกี่วันถึงเต็มหมู่บ้าน เพื่อนเพื่อนงงกับคำถามแต่คุณครูยิ้มและพูดว่าคำถามของคมพาคินคือจุดเริ่มต้นของสิ่งที่เรียกว่าเลขยกกำลังนั่นเองวันหนึ่งคมพาคินฝันว่าหลุดเข้าไปในห้องแห่งพลงังที่นั่นเขาเห็นตัวเลขมากมายเช่น2องคูณ2คูณ2คูณส 3ามคูณสคูณสาคูณหแล้วได้ยินเสียงหนึ่งพูดขึ้นว่าการคูณแบบเดิมมันช้าลองเขียนใหม่สี่สองคูณกัน4ตัวเท่ากับสองยกกำลังสี่สคูณกัน3ตัวเท่ากับ3ามยกกำลังสาเสียงนั้นคือปราดยกกำลังผู้คอยสอนทุกคนให้ใช้พลังของการคูณซ้ำอย่างชาญฉลาดคมพาคินได้เรียนรู้ว่าเลขยกกำลัง คือการเขียนการคูณซ้ำๆในรูปแบบสั้นๆเช่น10คูณ10คูณ10คูณ 10, ณ10เท่ากับ10ยกกำลัง4และมันมีประโยชน์มหาศาลเช่นการคำนวณพื้นที่และปริมาตรการโตกแบบทวีคูณของเชื้อโลกเงินฝากที่ดอกเบีย้ยทบต้นเขาชึ่งในพลังที่ตัวเลขเล็กๆ สามารถเติบโตได้อย่างมหาศาลเมื่อคมปาคินกลับสู่โลกจริงเขาเริ่มสังเกตว่าแบตเตอรี่บอกว่าพลังงานเก็บได้2ยกกำลัง6วัตต์ชั่วโมงคอมพิวเตอร์มีหน่วยความจำา2ยกกำลัง10ไบต์เท่ากับ1กิโลไบต์และคุณครูกำลังสอนปริมาตรของลูกบาศ เท่ากับด้านยกกำลังสามเขาเริ่มเห็นว่าเลขยกกำลังอยู่รอบตัวเราและช่วยให้เราคิดเร็วขึ้นประหยัดเวลาและเข้าใจโลกได้ลึกซึ้งขึ้นสุดท้ายคมพาทินสรุปในไดอารี่ว่าเลขยกกำลังคือเครื่องมือเปลี่ยนสิ่งธรรมดาให้กลายเป็นสิ่งยิ่งใหญ่เราจึงต้องเรียนรู้มันเพื่อเข้าใจการเติบโต และพลังที่ซ่อนอยู่ในตัวเลขคำถาม RCA เพื่อนๆได้เรียนรู้อะไรจากนิทานเรื่องคมพาคินและเลขยกกำลังเพื่อนๆเ,เคยเจอเลขยกกำลังในชีวิตจริงที่ไหนบ้างเช่นเทคโนโลยีวิทยาศาสตร์หรือเกมถ้าต้องอธิบายเลขยกกำลังให้เพื่อนที่ไม่เข้าใจ เพื่อนๆจะยกตัวอย่างสถานการณ์แบบไหน